สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี แรๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ไอ ดี มาแนะนำด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับมี ไอ ดี เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับ Line Rangers ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers นะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเนาะอ่ะอยู่ในช่วงหนึ่งแนะนำละกันทำเป็นหัวข้อรายการหน่อยเผื่อคนจะอยากไปดูนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวก่อนไปแนะนำขอลุ้นเบา เอ็น เอฟ ที ก่อน <laughs> เพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งอาบน้ำมาแล้วก็มาอัดคลิปเลยนะครับ โอ้โหหมดหวังกับ เอ็น เอฟ ที ละ <laughs> อ่ะวันนี้อยู่กันใน ไอ ดี โคตรแสงนะครับ จะมาแนะนำนะครับ เรื่องการเติมนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือการป้องกันการโดนโกงเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นการซื้อนะครับ ซื้อ ไอ ดี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการซื้อ ไอ ดี เนาะแล้วก็เรื่องการเติมเกมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดในคลิปนี้ ซึ่งผมเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับว่า การป้องกันการโกงเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาพูดย้ำให้ฟังนะอ่ะเดี๋ยวมาเรื่องแรกก่อนนะครับสำหรับการเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับ หัดเติมนะครับ มือแบบเติมแบบกระจุยกระจายจัดทุกแพ็คอาจจะคนจัดทุกแพ็คไม่ต้องแนะนำอะไร ส่วนใหญ่ผมจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่แบบเฮ้ย พอที่จะมีเงินนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้แบบทุกคนต้องเติมนะ แต่ถ้าเรามีเงินเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ ไอ ดี เรามันไปไวมากกว่าเดิมเนี่ยเราก็ทำการเติมเข้าไป และยิ่งบวกกับ ไอ ดี เราดวงดีนะ มันจะทำให้ ไอ ดี เราไปไว เวลาไต่ พี วี พี หรือเล่นอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เราแบบ อ่าเล่นได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็จะไต่ พี วี พี ไปแรงสูงขึ้น ได้ Ruby มากขึ้นทุกสัปดาห์อ่ะอันนี้ก็เป็นอ่าที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่า ไอ ดี จริงจังผมเนี่ยตอนแรกอะอยู่ประมาณเพชรหนึ่งตอนนี้ก็อยู่มามาสามได้แหละนะครับ ก็ถือว่ายืนได้นะครับ ก็อาจจะโดนตีตกแต่ก็ไต่ขึ้นไปได้นะครับสำหรับมาสามก็เลยอยากจะมาแนะนำสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากเติมแบบเติมยังไงดีนะครับ หรือแบบเฮ้ย แพ็คไหนน่าสนใจแล้วบางคนเติมไม่เป็นนะครับอ่าอันดับแรกก่อนนะครับสำหรับการเติมเนี่ยมันมีสองวิธีหลักๆนะอ่ะสองวิธีหลักๆที่เติมได้นะครับ คือเติมนะครับโดยผ่านตัวเกมโดยตรงอ่าเติมแบบผ่านตัวเกมโดยตรงก็คือจะราคาตามที่ตัวเกมเขาขึ้นมาเลยนี่นะครับ เติมผ่านตัวเกมโดยตรงแบบนี้ และอีกแบบหนึ่งก็คือเติมผ่านร้านเติมเกมที่เขารับเติมเกมมีสองแหล่งด้วยกันนะครับอ่ามาพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนนะครับอ่าข้อดีสำหรับเติมเกมโดยตรงเนี่ยนะครับ คือมันจะไม่มีปัญหาแน่นอนอ่ะเราพูดกันในมุมว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเกมเขาแบบเอ้ยเขาไปทำนู่นทำนี่แล้วแบบเอ้ยทำเรื่องแล้วแบบอยู่ๆ ไอ ดี เราโดนแบนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามีโอกาสไหมนะครับสำหรับเราไปเติมร้านเราไปเติมแบบมุดไปเติมที่อื่นอะมุดไปเติมประเทศอื่นเราจะรู้กันเนาะว่าพวกร้านเติมเกมเขาจะมุดไปเติมประเทศที่ค่าเงินเขาค่อนข้างค่อนข้างที่จะแบบน้อยกว่าค่าเงินเราประมาณนั้นอ่าก็มุดกันไปเติมนะครับ แต่ ถ้าเราเติมตัวเกมโดยตรงเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราจะไม่มีปัญหาเรื่องโดนแบนแน่นอน อ่าถ้าเราเติมไม่ได้อ่าอันนี้มีสำหรับคนที่เติมแล้วไม่ได้ของเนี่ยสามารถแจ้งตัวเกมไปได้เลยโดยตรงนะอันนี้คือข้อดีนะสามารถแจ้งไปได้เลยถ้าเราเติมตัวเกมไปแล้วมันไม่ได้บอกเวลาบอกว่าเอ้ยเราซื้อนี่ถ่ายหลักฐานว่าเราเติมมีมันจะมีใบเสร็จออนไลน์ใช่ไหมเวลาเราเติมเราก็แคปให้ดูมันก็จะได้ของคืนง่ายนะครับผมอันนี้คือข้อดีนะอ่าส่วนข้อเสียของการเติมเกมโดยตรงคือข้ออ่าหลักๆเลยคือมันแพงจริงๆแล้วมันดีหมดแหละเติมเกมโดยตรงมันดีก็คือสนับสนุนตัวเกมด้วยนะครับแต่ข้อเสียคือมันแพงอ่ะอย่างถ้าผมพูดนะผมอยากจะซื้อแพ็คเนี่ยเก้าร้อยแปดสิบแปดรูบี้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยผมว่ามันแพงมากอ่ะส่วนตัวผมมองว่ามันแพงมากอืม ในสำหรับผมที่แบบไม่ได้หาเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนเอาเป็นล้านเอาบางคนแบบเฮ้ยมองว่าพันแปดมันจิบจอยนะอ่ะคนเขาเรียกอะไรค่าเงินของคนไม่เหมือนกันนะครับก็คือฐานะของคนอ่ะเนาะบางคนก็มองพันแปดแบบเฮ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่เขาก็จัดกันได้อันนั้นเป็นในมุมคนที่เขามีงานทำหรือว่าครอบครัวเขาค่อนข้างมีฐานะก็ดีนะเขาจะเติมแบบเกมโดยตรงก็ได้จะได้สนับสนุนเกมไปด้วยนะครับแต่สำหรับในมุมผมเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแพงไปหน่อยด้วยความที่ผมไม่ได้มีฐานะมากมายแล้วก็พยายาม save ตัวเองนิดนึง save <laughs> ตัวเองนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะครับก็คือเติมแบบร้านเติมเกมซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะอยู่แปะอยู่ตามร้านที่เขาจะแปะนะครับซึ่งเวลาเติมร้านเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะไอ้เรื่องเทคนิคอ่ะอ่ะบอกไปเลยเวลาเติมร้านนะครับ ก็พยายามดูนะครับว่าเฮ้ยร้านไหนเนี่ย มันอ่ามีเครดิตอ่ามีเครดิตนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกช่อง YouTube ใหญ่ๆแนะนำ ที เค Ranger นะครับอาลุงยุทธอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เขาแนะนำอ่ะพวก YouTube อะไรเนี่ยเขาทำเพราะว่าถ้าเขาโกงขึ้นมาเราก็จะไปถล่ม <laughs> ใช่ไหมเราก็จะไปถล่ม ที เค Ranger จะไปถล่มอ่าจะไปถล่มคนที่แบบเออแล้วเขาก็จะต้องแบบเสียชื่อเสียงไงอ่าเพราะว่าคนที่รับงานพวกรับร้านเติมเกมเขาก็ต้องดูว่าเฮ้ยคนเนี่ยถ้าเรารับมาเนี่ยเขาจะโกงไหมถ้าโกงเขาก็เสียชื่อเสียงเขาใช่ไหมก็ต้องดูสำหรับคนรับรับแบบรับร้านมาสปอนเซอร์นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นร้าน no name นะครับมีนะร้าน no name ที่ไม่ได้แบบอ่าไม่ได้ไปประกาศให้แบบคน YouTube อะไรเงี้ยที่เขาไป อ่าไม่ได้ฝากไปโปรโมทอะไรเงี้ยเป็น no name แบบเปิดเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ราคาถูกมากก็มีมีทั้งได้ไม่ได้นะครับส่วนได้เนี่ยคือเราต้องดูอ่ะคืออ่ะอย่างสมมุติเนี่ยผมพูดเลยว่าทำไมคนถึงแบบกรซุดอย่างเงี้ยเติมกันลุงยุทธเติมกันนะครับ อ่า ที เค Ranger แนะนำถึงไปเติมกันเพราะว่าเขามีชื่อเสียงไงเออมันคือความไว้วางใจไงสมมุติเนี่ย อ่าคุณไปเติมร้าน no name เนี่ยราคาถูกมากเลยแต่คุณโดนโกงและรหัสคุณเนี่ยอันนี้เราพูดกันตามตรงนะรหัสคุณแบบโคตรเทพเลยนะครับคุณไปเติมร้าน no name เพียงแค่เพราะว่าคุณหวังว่ามันถูกอันนี้เราพูดกันตามตรงนะหวังว่ามันถูกคือไม่ผิดคนเรามองของถูกไม่ผิดผมก็มองเหมือนกันแต่คือการมองเราต้องมองให้มันแบบ มองให้มันละเอียดต้องดูดีๆอ่ะใช้คำว่าดูดีๆสมมติรหัสคุณแบบมูลค่าเป็นหมื่นอย่างเงี้ยคุณไปเติมห้าร้อยบาทกับร้านโนเนมเพราะคุณเห็นว่ามันถูกสุดท้ายไอดีคุณโดนเกลียนเงินคุณก็เสียสรุปคุณไม่ไม่ได้เลยเลยนะครับซึ่งการเติมร้านที่เขาแบบเฮ้ย ราคามันแรงมานิดนึงนะครับอ่าผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบไม่แนะนำให้ไปเติมแพงนะแต่ผมแนะนำว่าให้ดูว่าการเติมแบบมันต้องเช็คหลายอย่างอ่าแต่คือถ้าไปเติมร้านที่เขาแบบเฮ้ยมีชื่อเสียงเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยแล้วอ่าจะโกงหรือเปล่าไม่รู้นะครับซึ่งไอการโกงเนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าเอ้ยใครที่เติมเนี่ยพยายามเปลี่ยนรหัสไว้อ่าอย่าไปใช้รหัสเดิมซึ่งเวลาเติมเนี่ยอ่ะผมพูดในมุมไลน์นะ ไลน์นะครับผมในมุมไลน์นะครับก็คือเวลาเติมเนี่ยมันจะมีรหัส ถ้าไม่อยากเปลี่ยนรหัสใหม่เรื่อยๆเนี่ยระหว่างเติมเนี่ยใส่ไปเลยหนึ่งถึงเก้านะครับเลขหนึ่งถึงเก้าแล้วก็จะเป็นอังกฤษตัวพิเศษใส่ไปอันเนี้ยคือรหัสเอาไว้เติมอ่าส่วนพอเติมเสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นรหัสที่เราแบบจะเอาให้มันอยู่จริงอ่ะเพราะว่าบางคนเนี่ย ผมน่าจะมันมันก็ไม่เคยเป็นหรอกผมเคยเป็นอยู่แบบเฮ้ยโอ้โหผมตั้งรหัสแบบดีๆแล้วผมเอารหัสอันเนี้ยไปให้เขานะครับแล้วสุดท้ายผมก็ต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่อีกซึ่งมันแบบโอ้โหมานั่งคิดอะเหนื่อยอะผมเลยเอาเลยหนึ่งถึงเก้านะครับแล้วก็จะเป็น นู่นนี่นั่นอะเลขปั๊บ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 อ่ะแล้วก็ ส่งร้านเข้าไปพอเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นรหัสยากที่ผมตั้งประมาณนั้นอ่ะพยายามเปลี่ยนอย่าไปขี้เกียจนะครับเผื่อแบบวันหนึ่งเราเติม เผื่อแบบวันหนึ่งเราเติมเขาได้แต่วันหนึ่งเขาอยากจะโกง ไอ ดี เราทำไงอ่ะเราต้องเปลี่ยนไว้ก่อนนะครับสำหรับไลน์นะอ่านี่ก็เป็นคำเตือนอ่ะเดี๋ยวมาดูสำหรับข้อดีข้อเสียการเติมแบบร้านเติมเกมนะครับข้อดีหลักๆเลยคือราราคาถูกอ่ะราคาถูกกว่าเติมในเกมอันนี้คือข้อดีหลักๆนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยจะ เยอะไหมก็ไม่ถือว่าเยอะแต่มันก็ควรระวังอ่ะข้อเสียที่ผมพูดไปเลยนะครับต้องหาร้านที่ไว้ใจได้เติมอ่าก็คือร้านน่าร้านแบบร้านน่าสนใจอ่ะร้านแบบมีความน่าเชื่อถืออ่าไว้ใจได้ส่วนต่อมาก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องการเติมแล้วไม่ได้รูบี้หรือว่าไม่ได้แพ็คเนี่ยแจ้งตัวเกมยากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เติมผ่านตัวเกมโดยตรงนะครับเติมผ่านประเทศอื่นนะครับซึ่งประเทศอื่นเนี่ย เวลาที่เราแบบไปเติมประเทศอื่นเขาก็ต้องมีแบบทีมงานประเทศนั้นๆใช่ไหมอ่าแต่มันก็อาจจะต้องแจ้งมาทางแบบศูนย์ใหญ่ซึ่งก็แบบ ผมก็มองว่ามันก็จะอาจจะดำเนินเรื่องยากนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้เติมโดยตรงไงถ้าเติมโดยตรงมันก็มีหลักฐานอะไรมันก็แป๊บเดียวก็ได้ใช่ไหมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเติมเกมอ่ะโอเคนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับสำหรับแพ็กเกจต่างๆนะครับคืออย่าง Ruby พวกเนี้ยคือเติมได้นะไปสุ่มเปิดเกียร์เปิดกาชาเปิดกบอ่ะเติมกันได้แต่ที่น่าสนใจเนี่ยนะครับสำหรับอ่า Line Rangers เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่และอยากลองเติมเนี่ยผมแนะนำให้เป็นแพ็กเกจนี่เลยจะเป็นแพ็กเกจพวกนี้เลยการ์ด Ranger ขนนกวิอ่าขนนกวิเศษเลียวนาดเก้าหินปลุกนะครับแพ็คเลียวนาดแล้วก็แพ็คขนนกมันจะเป็นแพ็กเกจพวกนี้ซึ่งแพ็กเกจเนี่ยมันมีความคุ้มค่านะอ่าในมุมผมถ้าคนที่แบบเฮ้ยเล่นนานๆเนี่ยแล้วลองวิเคราะห์ดีๆเนี่ยมีความคุ้มค่าเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับ เอาอันดับแรกก่อนนะครับสำหรับแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจที่เรียกว่าเดี๋ยวผมจะหารูปแปะมาให้แพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ ไอ ดี สมัครใหม่นะครับมีถามกันเข้ามาเหมือนกันว่ามันจะขึ้นได้ไงต้องเป็น ไอ ดี สมัครใหม่ป้ายเหลืองถึงป้ายแดงเท่านั้นนะครับมันจะขึ้นมาให้อ่าจำไม่ได้แต่ผมแน่ใจว่าสมัครใหม่ป้ายเหลืองเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจเริ่มต้นขึ้นมาราคาเก้าสิบเก้าบาทอ่า สำหรับของเกมนะอ่าประมาณเก้าสิบเก้าแต่ร้านเติมไม่ผมจำไม่ได้แต่ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับประมาณร้อยบาทอะนะครับแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ย มันจะมาสำหรับ ไอ ดี พวกสมัครใหม่นะครับถามว่าเติมได้ไหมเติมได้เวลาเราเล่น ไอ ดี ใช่ป่ะแล้วเรารีได้ตัวคู่เทพอย่างเงี้ยอ่ารีได้คู่เทพโหดๆอย่างเงี้ยแล้วเราเติมนะแพ็คเริ่มต้นเนี่ยแล้วถ้าเราไปเปิดเนี่ยมันมีโอกาสลุ้นรับ Ranger แบบธาตุแสงธาตุมืดที่มันใช้ได้อยู่อ่า หรือแบบ Ranger ธาตุปกติที่แบบเอามาใช้ได้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอ่ะผมจำได้คร่าวๆนะอ่าจำได้คร่าวๆมันมันจะมีอาโคนี่นะครับกล่องข้าวปั้นนะครับมันไม่ได้เก่งหรอกมูลหมอดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันมีอะไรน่าใช้บ้าง อ่ะนะครับอันนี้นะครับที่มีนะอ่านี่เลยนะครับเทพีอาร์เทพีอาม่าเทพีอามาเทระสึเราเรียกยากจัง <laughs> เทพีอามาเทระสึนะมีอยู่ในกล่องอันนั้นนะสำหรับแพ็คเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นโยมินะครับที่เล่นได้นะคือเอามาใช้แค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับและให้มันติดลาด attack สุ่ม skill หนึ่งกับ skill สองนะครับอ่ะอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับส่วนต่อมานะครับที่ใช้ได้นะครับก็จะเป็นดาวินชีอ่ะอาจจะหาไม่เจอแต่พูดว่าดาวินชีใช้ได้อยู่แล้วก็จะเป็นบอสจระเข้อ่ะอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ได้มาก็ไม่น่าเกลียด ต่อมาก็จะเป็นมูลดุริยางแล้วก็ดาวินอ่าอ่ามูลดุริยางประมาณนี้ส่วนกล่องข้าวปั้นผมเฉยๆมูลอ่ามูลหมอดูก็เฉยๆอ่ะที่ผมจำได้ประมาณนี้นะที่มันน่าจะมีในกล่อง อ่าที่ให้มันที่มันให้สุ่มมันต้องสุ่มเอานะเราไม่สามารถเลือกได้นะครับอยู่ที่ดวงของแต่ละคนเนาะว่าจะได้อะไรนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะคล้ายๆกับแพ็คเริ่มต้นเลยนะครับเป็นแพ็ค comeback นะครับก็คือต้อนรับกลับมาเหมือนกันเลยนะครับแต่มันจะได้ตรงที่ ruby มันจะได้เยอะนะครับอย่างแพ็คเริ่มต้นเนี่ย ruby ร้อยกว่า ruby มั้งส่วนแพ็ค comeback เนี่ยประมาณเกือบสามร้อย ruby นะอ่าสามร้อย ruby นี่เปิดกาชาได้หนึ่งรอบนะครับกาชากาชา Ranger นะนี่เปิดได้หนึ่งรอบสามร้อย ruby นะครับแล้วก็จะอีกอันอันที่สำคัญก็จะเป็นอุปกรณ์เจ็ดดาวนะครับซึ่งเจ็ดดาวเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะลีโอนาร์ดนะไม่ใช่เป็นอันอื่นนะเป็นอุปกรณ์ลีโอนาร์ดเป็นค้อนลีโอนาร์ดนะครับครีมลีโอนาร์ดนะครับอ่าเสื้อลีโอนาร์ดนะครับอ่ารองเท้า อันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็น อ่าเสื้อลีโอนาร์ดนะครับแล้วก็ป้องกันก็จะเป็นพวก อ่ อ แหวนเลียวนาร์ดซึ่งมันมันเป็นมันเป็นของตระกูลเลียวนาร์ดอะนะครับตระกูลเจ็ดดาวเลียวนาร์ดผมไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับแต่อุปกรณ์เจ็ดดาวหนึ่งอันนะครับซึ่งแพ็ค comeback เนี่ยคุ้มไหมคุ้มนะครับได้อุปกรณ์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นนะครับ Ranger พิเศษไอ้กล่องที่ผมบอกเมื่อกี้เลยที่มีอาม่ามีโยมินะครับดาวินชีมูนข้าวปั้นนะครับเอาไปสุ่มเอาว่าจะได้อะไรดีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะจะเป็นไอ้แพ็คไอ้นั่นนะครับแพ็คไอ้ที่มันช่วงมันจะมาช่วงแบบอ่าปีใหม่อ่าพวกช่วงเทศกาลอ่ะอย่างเก้าปีอย่างเงี้ยอ่ะมันจะมีแบบพวกการันตีแปดดาวพิเศษอ่ามันจะมีนะครับทุกเดือนอันนั้นก็น่าสนใจแล้วก็จะเป็นพวกอ่าหีบการันตีเจ็ดดาวนะครับที่มันจะมาพวกเนื่องโอกาสในพิเศษนะครับพวกการันตีเจ็ดดาวลุ้น <laughs> ลีโอนาร์ดนะครับที่มันจะรวมอ่ะมีทั้งลีโอนาร์ดนะครับอ่าลีโอนาร์ด อ่าจันทรานะครับอ่าเซตจันทราเซตลีโอนาร์ดนะครับเซตหน้าร้อนเซตปีใหม่ที่มันจะคละคละกันมานะครับแล้วสุ่มหนึ่งในนั้นเนี่ย อ่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจนะสำหรับแพ็กเกจแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจหลักๆในเกมตอนนี้ที่แบบมาทุกเดือนนะครับ ใครที่เล่นเกมแล้วแบบมีเงินเนี่ย ไม่มากไม่น้อยเนี่ยผมแนะนำว่าเฮ้ยแพ็คอันเนี้ยน่าสนใจนะครับการ์ด Ranger ไม่ยากครับ login เจ็ดวันนะครับรับไปเลยสี่ร้อยยี่สิบ ruby ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสี่ร้อยยี่สิบ ruby แลกกับคนที่เล่นทุกวันอยู่แล้วเนี่ยคุ้มนะครับอย่างถ้าเราไปเติมเนี่ยนะครับสามร้อยเก้าสิบเห็นราคาตรงนี้ไหมสามร้อยเก้าสิบ ruby เองนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับห่างกันมาต้องห้าร้อยอ่ะแค่คุณเสียเวลาในการ login มากดรับนะครับ ruby แค่สี่ร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับเจ็ดวันเองได้มากกว่าคุ้มนะครับแต่มันมาเดือนละครั้งอ่าสำหรับการ Ranger น่าเติมต่อมาน่าเติมไม่แพ้กันเลยคือแพ็คขนนกสามสิบห้าบาทหกสิบ ruby นะครับมาดูนะครับที่ ruby อ่ะ ยี่สิบหก ruby นะครับหกสิบเก้าบาทเองเห็นไหม หกสิบเก้าบาทยี่สิบหก ruby อันนี้เท่าไหร่ นะครับอันนี้สามสิบห้าบาทหกสิบ ruby ได้ขนนกอีกสี่ร้อยห้าสิบ อ่ะอันเนี้ยน่าเติมนะครับนี่เลยการ Ranger หนึ่งเลยทุกเดือนน่าเติมอันนี้คืออันหนึ่งนะครับต่อมาขนนกนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ไม่แพ้กันนะครับคือ part อ่า part นะครับ part นี่คุ้มเหมือนกันนะครับได้ ruby เนี่ยสี่สิบ อ่าสี่สิบนะครับบวกอีกอ่าเจ็ดสิบ อ่าสามสิบสี่สิบเจ็ดสิบนะครับเจ็ดอ่าประมาณร้อยห้าสิบ ruby อ่าแปดสิบนะครับอ่า ร้อยสิบนะครับ ร้อยยี่อ่าร้อยร้อยร้อยห้าสิบ ruby จาก part นะครับแล้วก็เป็นพวกตั๋วเนี่ยเห็นไหมของรางวัลข้างล่างเนี่ยทำไมทำไมโอ้โหรับไม่ได้นะครับเอาบางคนไม่รู้ว่ามันล็อกเพราะอะไรนี่เราต้องปลดล็อกโดยการซื้อ สาม ร้อยสี่สิบเก้า บาท ซึ่งการเติมเราสามารถไปหาร้านเติมเกมราคาถูกแบบอื่นก็ได้แบบนี้นะครับ ราคาถูกกว่านี้ก็ได้สำหรับคนไม่มีเงิน แต่ถ้าใครมีเงินผมก็แนะนำว่าเติมตัวเกมโดยตรงไปเลย ถือว่าสนับสนุนเกมแบบตรงๆไปเลยนะครับ แต่มันแพงหน่อยนะ อ่ะ ก็นี่เห็นไหมมันมันกดรับไม่ได้แต่ดูของรางวัลข้างล่างดิมันคุ้มนะครับ คุ้มมากนะครับเอามาในส่วนต่อไปนะที่ผมแนะนำเพราะว่าผมก็จัดเองเหมือนกัน ผมก็ซื้อมาเหมือนกันก็จะเป็นแพ็คอันนี้นะ ซึ่งผมไปคิดว่าผมจะจัดนะ แต่ผมก็จัดไปละ เป็นแพ็คกบเก้าดาว อ่า เป็นแพ็คกบเก้าดาวนะครับ อ่ะ ถามว่าทำไมผมถึงซื้อใช่ไหม เพราะว่าผมไม่มีดวงในการเปิดกบ <laughs> เออ คือถ้าคนมีดวงในการเปิดกบเนี่ย อยากทำเก้าดาวเนี่ย เอา ruby ทำเอา ruby ไปเปิดสองร้อยได้เนี่ยก็คุ้มนะครับ แต่ด้วยความที่ผมไม่มีดวงในการเปิด ผมก็เลยแบบซื้อไปเลย แน่นอนหนึ่งตัวนะครับ ในราคาหนึ่งแพ็คต่อเดือนหนึ่งตัว ผมเลยซื้อไปเลย ตัดสินใจซื้อไปเลย เพราะว่าผมเปิดไม่ได้ ผมก็ซื้อหนึ่งตัว อ่ะ ก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวทางเกมเขามีกิจกรรมแจกแล้วก็เก็บไว้นะครับ และถ้าอนาคตเราแบบเฮ้ยพอมี ruby เปิดได้มา มันก็จะทำตัว max เก้าดาวได้นะครับ ซึ่งตัว max เก้าดาวเนี่ยทำได้มันดีนะครับทำให้ทีมมันพัฒนาค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะ ก็บอกไว้คร่าวๆนะสำหรับสายเติมนะอ่ะลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่าเราจะเติมอะไรยังไง แต่สำหรับหลักๆเนี่ยที่ผมจะเติมทุกเดือนเนี่ยก็จะเป็น pass นะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ด Ranger แล้วก็แพ็คขนนกนะ อาจจะเป็นนี่นะครับการ์ด Ranger เขาเรียกกันแบบนี้นะครับ pass ขนนกนะครับ เห็นไหมเวลาเติมเนี่ย ผมจะบอกว่า pass การ์ดขนอ่าแพ็คก็คือ pass ก็คือเป็นรายเดือนการ์ดนะครับก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ บี้อ่า pass นี่อันนี้ pass การ์ดขนนะครับ ก็จะเป็น สาม อย่างที่ผมจะพูดงี้นะ pass หนึ่งการ์ดหนึ่งแล้วก็ขนหนึ่งอ่าซึ่งถ้าผมมีเงินพอผมก็จะจัดกบเก้าดาวไปด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องไปเอา ruby ไปเปิดหากบเนาะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เอาคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไปเจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ